อืม ลืมบอกไปนะคะว่าตอนที่เข้ามานะคะ แต่ไม่ได้ปริ้นเอกสารที่เป็นเกี่ยวกับ เอ่อ เอส จี Arrival นะคะ เอส จี Arrival เนี่ยเขาจะให้ทำผ่านออนไลน์นะคะ ซึ่งทำก่อน สาม วันที่เรา เอ่อ ภายใน สาม วันก่อนที่เราจะมาถึงนะคะ แต่ก็ทำการกรอกเอกสารเนาะใน เอ่อ เว็บไซต์ของ ไอ ซี เอ นะคะ ก็ไปหาดูได้เนาะใน YouTube นะคะ มีเพื่อนทำเอาไว้นะคะ ก็ดูตามนั้นได้เลย ก็กรอกมา อ่า แต่กรอกหนึ่งวันล่วงหน้านะคะ แล้วก็ไม่ได้ปริ้นอะไร พอมาถึงตม.ก็เขาไม่ถามอะไรเลยนะคะ ไม่ถามวัคซีนด้วย เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างอะมันจะอยู่ใน ไอ ซี เอ ที่กรอกไว้อะ เอ่อ ใน ไอ ซี เอ เอส จี Arrival อยู่แล้ว อืม เขาก็แค่มาถาม ถามมาว่ามาเที่ยวเหรออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็บอกเขาแค่ว่ามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่นั้นไม่ถึงสิบนาทีก็ผ่านตม.มาได้เลยเนาะค่ะมาถึงรีวิวโรงแรมเนาะ อันนี้โรงแรมชื่อ Fragrance Hotel นะคะ อยู่ที่ Balestier Road เนาะ Balestier Road เออ <laughs> มีความลืมนะคะ เออ ห้องนี้นะคะ แต่พักสองคืนเนาะ แชร์กับเพื่อนนะคะ ก็จ่ายไปประมาณ พันหกร้อย นะคะ สองคืน อืม เพราะว่าช่วงเนี้ยโรงแรมแพงมาก ตั๋วเครื่องบินก็แพงมากนะคะ แต่ว่าก็อยากจะมาเนาะ ก็เลยโอเค งั้นตกลงกับเพื่อนมาก็มาอะไรเงี้ย ก็สรุปว่าได้โรงแรมนี้นะคะ แต่ก็เป็นสไตล์สิงคโปร์เนาะ ห้องเล็กๆนะคะ เล็กๆกระทัดรัดนะคะ เหมือนญี่ปุ่นเลยนะ <laughs> แต่โชคดีว่าเรามีหน้าต่างนะคะ แค่มีหน้าต่างแต่ก็โอเคแหละ แล้วก็ห้องเนี่ยสะอาด เตียงนุ่มนะคะ เตียงนุ่ม ห้องก็โอเคนะคะ ผ้าห่ม แล้วอะไร คือแอร์เย็น ทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ แค่มันเล็กเอง แค่นั้นนิดนึง สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงเช้าวันที่สองนะคะ วันนี้เราจะพาไปที่ไชน่าทาวน์กันนะคะ พวกเราจะไปกินแทนแทน ข้าวมันไก่ค่ะ <laughs> ข้าวมันไก่ที่ได้รับรางวัลมิชเอ่อ Michelinstar หนึ่งดาวเนาะเอ่อชื่อร้าน Hawker Chan นะคะ ก็ วันนี้เรามาเร็วไปนิดนึงนะคะ จริงๆร้านเปิด สิบโมงครึ่งนะ ถ้าใครจะมานะคะ เราก็เลยเดินเล่นๆก่อนเนาะ ที่ไชน่าทาวน์ก็มีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมาย มี souvenir ให้ซื้อนะคะ ก็ อย่างที่เห็นค่ะ เดินเล่นไปก่อน
ตอนนี้อยู่ไชน่าทาวน์นะคะทุกคน ก็มา
เรียนมูซังคิง
เออมูซังคิง ได้กลิ่นทุเรียนแรงมากนะคะ อยู่ร้านข้างๆเป็นทุเรียนมูซังคิง from มาเลเซียเหรอ นี่ซอยนี้เราจะเดินเล่นกันก่อนนะคะ What the bus stop that we stop? What they call it?
I really don't
<laughs>
มาค่ะ เรามาชิมกันดีกว่าว่าอ่าไอ้ข้าวมันไก่ที่เขาว่าอร่อยอร่อยนั้นเป็นยังไงนะ <laughs> แต่เราดูหน้าตามันแล้วนะคะ มันมันน่ากินจริงๆนะคะ แล้วก็มันดูดีด้วยเนาะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ จับต้องได้เนาะ ซึ่งมันก็ เออ มันก็สมควรได้นั่นแหละ รู้รู้สึกว่ามันอร่อยดี แล้วก็ที่ร้านนะคะ เปิด สิบโมงครึ่งนะ เราอะมาถึงตอน สิบโมงก็เดินเล่นรอนะคะ
นี่เดี๋ยวเราจะเลือกอันนี้ก่อน
เห็นอาหารไม่ได้นะคะ ดิฉันก็ตาลุกวาวนะคะ <laughs> เพราะเป็นสายกินเหมือนกันนะคะ เห็น healthy อย่างนี้แต่ก็กินทุกอย่างนะคะ กินด่านะคะ ซึ่งของแบบนี้พลาดไม่ได้เนาะ มาถึงที่ มาถึงที่ทั้งที่เราก็ต้องลองชิมกันหน่อยนะคะ
ไป What's that? Cucumber.
No, winter melon.
Oh, watermelon.
This
Ah.
winter melon.
Ah.
That is, this one is barley and winter melon. This is chrysanthemum.
This one date. Longan. I want date and longan.
Date. Date, no, right?
Mm. How much is it? Can you ask them?
Don't know.
This is Chinatown, Singapore. ตรงนั้นเป็น cable car นะคะ ที่จะข้ามไปที่เกาะเซนโตซาเนาะ โอ้ฝนเหมือนจะตกนะคะ เมื่อวานที่เรามาถึงเนาะฝนตกพอดีนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไรเมื่อวาน วันนี้ก็เลยจัดเต็มวันนะ Gardens by the Bay South อืม นี่คือราคานะคะ Membership ผู้ใหญ่เนาะ ยี่สิบเก้า เหรียญ Senior age sixty years and above คนแก่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สิบเก้า เหรียญนะคะ เด็ก เด็ก สาม ปีถึง สิบสอง สิบเก้า เหรียญ แล้วก็เด็กนักเรียนนะคะ full time student เป็นนักเรียนเนาะ สิบเก้า เหรียญนะคะ อืม So what we decide? <laughs> And this one, I see this one.
Yeah, but I don't know where. Where are we?
Where are we? We should to be the entrance somewhere around.
Main entrance, Garden by the Bay M R T. Oh, I need to walk here.
Oh, that's so far away. This is a
อ่ามาถึงจุดที่ดิฉันเห็นก้อนหินนะคะ เห็นไม่ได้นะคะ ก้อนหินที่ฉันอยากปีนขึ้นไปถ่ายรูป <laughs> ก็สมใจดิฉันนะคะ ได้ขึ้นไปถ่ายได้สองสามช็อต <laughs> อย่างที่เห็น
อันนี้เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เหมือนบอนเนาะ แต่ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากเลย นี่มือเรา อืออือ <laughs> โอ้ใบท่วมหัวเลยนะคะ เป็นต้นไม้อ่ะ
เดินไปเดินมานะคะ เราก็มาเจอสวนกระบองเพชร มันใหญ่มากเลยทุกคน มันเป็นสวนกระบองเพชรที่แบบว่า มันใหญ่ท่วมหัวอะ แล้วก็อยู่ใต้ อาคารเรือนกระจกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อย่างที่เห็นดูกันค่ะ โอ้
Can I have one photo of this? เดินเข้ามาข้างในนะคะ ตอนกลางคืนมันก็จะเป็นไฟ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 แล้วก็แผ่ออกมาเป็นต้นไม้อะ แต่ว่าเราจะไม่มานะคะ ตอนกลางคืนเพราะว่ามันแต่ละที่มันไกลกันมากนะ สวิชไปสวิชมาก็ไม่ไหวนะคะ เอ่อในที่สุดเราก็มาถึง เข้ามาใน เอ่อ Garden by the Bay นะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปที่ไหนเลย เพราะว่ามันร้อนมากเนาะ ก็เลยมาแวะกินกาแฟนะคะ ที่ food court อ่ะ เออ แล้วก็มาเจอ Hawker Chan ตรงนี้แล้วก็มานั่งกินกาแฟ ดูน้องไดโนเสาร์อ่ะ เชิด โอ้ coffee and water เออ เราออกมาจาก มาอะไรนะ Bay Garden <laughs> แล้วเราก็จะไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะคะ อ๋อ look at that well oh my god ฝนก็กำลังจะตกนะคะ ฟ้าร้องอยู่ เราก็จะเดินเร็วๆอุ้ย I want this view. Can take a photo? Chinese stew.
Chinese soup.
Chinese soup. And what I eat. Have egg and kaya อะ Kaya ลองดูค่ะ
เดินมาจนเหนื่อยนะคะ ก็เลยหา snack กินกันเนาะ แล้วก็ช่วงที่ฝนตกก็เลยแวะเข้ามาที่ Esplanade Food Court นะคะ ก็มาเจอ kaya เนาะ สิ่งที่เราจะต้องกินเนาะ มันรสชาตินะ มันก็จะเป็นแบบ peanut butter นะคะ butter เนี่ยจะหวานนะ แล้วก็จะมีความเค็มๆอยู่นิดนึง จิ้มเข้าไปในไข่นะคะ มันก็combine กันดีมากๆเลย มัน อืม ถึงว่าเขากินกันเนาะ เออ อร่อยจริงๆ ต้องลองนะคะทุกคน
อันนี้เราเดินออกมาจากเอสพลานาดนะคะ แล้วก็เราจะไปเมอร์ไลออน เห็นแล้วนะคะ สิงโตพ่นน้ำ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นมารีนาวิว nice มากเลยอ่ะ โอ้ เป็นมุมที่สวยมาก ก็เห็น So from here, okay? This, okay? Can you take the video?
Video.
Yeah, I take the video. ปึ๊บ That way, that way. Turn round. ไปไหมคะ
พอเย็นนะคะ เราก็เลยตกลงกันว่าเราจะไปกินบักกุเตเนาะ ก็เลยไปที่ย่านคาเคนะคะ ก็ไปเจอร้านนี้เนาะ ซองฟ้านะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ ร้านมิชลินเหมือนกันค่ะ
น่ากินเนาะ Clarke Quay Waterfront at night is so pretty. Ah, yeah, because hormone นะ Oh, the light is beautiful. That's why I go to that building.
สวยมากเลยอ่ะ วันนี้วันพระจันทร์เต็มดวงอะค่ะ โอ้ thank you ขออนุญาต
เดินกันมาทั้งวันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยพอกันละ แค่นี้ไปหาอะไรดื่มกันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปนอนนะคะ เหนื่อยมากกว่านี้เดินสักสิบกิโลได้แล้วมั้ง พอจะเดินขึ้นรถเมล์นะคะ สุดท้ายเราก็มาเจอสถานีตำรวจที่ว่ามันมีบานหน้าต่างนะคะ หลากหลายสี ความพิเศษของมันก็คือตึกเก่าตรงนี้นะคะ เป็นสถานีตำรวจเก่า แล้วก็มีหน้าต่างนะคะ ที่มีหลายๆสีเนาะ ทุกคนก็ชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้เนาะ
โอเค let's go.
และแล้วก็มาถึงวันที่สามนะคะทุกคน
นี้นะ
มันเป็นเวลาที่รวดเร็วมากมาย <laughs> ถึงวันที่สามแล้วเหรอ วันนี้เราจะไปดูน้ำตกกันค่ะ ในห้างจิวิลนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับสนามบินเลยนะคะ ที่นี่ convenient มากๆ เดินไปไหนนะคะ ก็เป็น shopping mall แล้วก็เป็น เอ็ม อาร์ ที แล้วก็เป็นสนามบินนะคะ ก็คือมันต่อเนื่องกันไปหมด มันเดินทางสะดวกมาก แต่ว่าเราก็เดินเยอะมากๆเหมือนกันค่ะ
So nice.
เดินออกมาจากน้ำตกนะคะทุกคน แล้วก็เจอ Shake Shack นะคะ ที่เป็นเบอร์เกอร์เนาะ ที่เห็นในคลิปที่ไหนก็มีแต่คนลองนะคะ เราก็เลย อ่า ลองบ้างนะ <laughs> ก็จะได้รู้เนาะ เขาจะได้ไม่หลอกเราได้นะคะ ก็ อ่ะ ไปลองกันนะคะ เป็นเบอร์เกอร์เนาะ ไปดูกันว่ามันมีเมนูอะไรกันบ้างดีกว่านะคะ
Probably after this, I still prefer my fishball noodle.
อันนี้ เป็นไก่ <laughs> Where?
No more, no time already.
Border.
No time.
Oh, no time.
Mm.
This one beef. Let's eat.
อิ่มแล้วนะคะ ก็เลยเดินวนๆอีกสักนิดนึงนะคะ ขึ้นไปชั้นสาม ชั้นสี่ แล้วจนถึง rooftop เลยนะคะ <laughs> ก็อยากเห็นเนาะว่ามันเป็นอะไรข้างบนนะคะ ก็เลยเดินขึ้นมาเช็คนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะต่อ shuttle bus นะคะ ไปที่ Terminal สี่ ที่เราจะไปขึ้นเครื่องนะคะ ก็แยกย้ายกับเพื่อนตรงนี้นะคะ
เดินออกจาก Jewel นะคะ แล้วก็จะไปที่ Terminal โฟร์นะคะ แต่ Jewel ชั้นอ่า แอล ทู นะคะ มันก็จะมีรถบัสไปต่อได้เลย เดี๋ยวเราต้องรอ ถ้าเราข้ามถนนเราไปขึ้นบัสกัน โอ้ยอันนี้ Terminal ทรี นะคะ ติดกับ Jewel เลย แต่ว่า low cost มันก็จะไปที่ Terminal โฟร์ นะ
คนตอนนี้นะคะ แต่ก็มาอยู่ที่ Airport นะคะ อยู่ที่ Terminal โฟร์ เนาะ เพราะว่าขึ้นเครื่องกับ Air Asia นะคะ แล้วก็ Air Asia เนี่ย เอ่อ เพื่อนนะคะบอกว่าถ้าเป็นแบบ low cost ใช่ไหม มันก็จะมี อ่า มันก็จะขึ้นที่ Terminal ไกลหน่อย <laughs> ก็เลยขึ้น Shuttle Bus มานะคะ ซึ่ง Shuttle Bus เนี่ยก็ต่อจาก อ่า Shopping Mall ที่ Jewel นะคะ ก็มีที่จอดแล้วก็ไปขึ้นได้เลยเนาะ แต่ก็ออกมาจาก Shopping Mall แล้วก็ขึ้นที่ Jewel นะคะ ข้าง Jewel ประมาณนั่งประมาณสัก ห้าหก นาทีนะคะ ก็ถึง Terminal โฟร์ เนาะ ว่าที่นี่มี สี่ Terminal นะคะ ก็นั่นแหละ ก็มาถึงก็ง่ายๆนะคะ เช็คอิน เพราะว่าเราเช็คอินมาแล้วเนาะ ก็มาปริ้นเอ่อ e e-board pass นะคะ e-boarding pass เออ มาปริ้นเอา แล้วก็ตมก็เป็นตมแบบอัตโนมัตินะ <laughs> ก็คือไม่ได้เช็คอะไร ไม่ได้ผ่านอะไรกับตมเลย ก็แค่เอาพาสปอร์ตนะคะ มาพูดถึงตมต่อนะคะ ก็เป็นตมแบบอัตโนมัติเนาะ มันก็จะเป็นเครื่องเหมือนที่เราขึ้นเครื่อง เอ็ม อาร์ ที อะค่ะ แค่แตะบัตรแล้วก็ผ่านไปได้ อันนี้ก็คือแตะพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็มองไปที่กล้องแค่นั้นเอง ถอดแว่น ถอดแมสนะคะ แล้วก็ใช้ boarding pass ที่เป็นตัว คิว อาร์ code นะคะ แตะลงไปให้สแกน หลังจากนั้นมันก็ผ่านให้เราเอง แล้วก็ไปอันที่สอง อันที่สองก็แค่ สแกนด้วยนิ้วมือแค่นั้นเองง่ายๆนะคะ แล้วก็เข้าไปสู่กระบวนการของการ เช็คกระเป๋าเดินทางแค่นั้นนะคะ ไม่ถึงใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ในการที่เพราะว่าแต่ออกจากเจเวลเนาะก็เกือบเที่ยงนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงอ่ะเออแล้วก็มาถึงที่นี่แล้วก็เบ็ดเสร็จที่เข้ามาถึงที่ gate อะค่ะ gate อยู่ที่ gate สิบสองเนาะเออเดินก็ไม่ไกลหรอกประมาณสิบนาทีนะคะ จากที่ตรงที่เป็นตรวจตมเนาะ ก็ใช้เวลาสิบนาที ใช้เวลาทั้งหมดแค่ครึ่งชั่วโมง <laughs> คือเร็วมากๆ ดีมากเลยนะคะ